โฮมสเตย์น่าสนนะพี่แบบ
มาชมคลิป
หมายถึงว่าออฟฟิศหลังหนึ่งโฮมสเตย์หลังหนึ่ง
ทอด แหหาปลากระบอก ที่อ่าวประจวบ
เช้ามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวสอนรีดนมอะไรอย่างเงี้ย
นะครับเรียบร้อยแล้วครับหว่านแหไปแล้วครับ อ่าวประจวบนี่จะมี
โอ้ยพี่ทำใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ปลากระบอกเยอะนะครับมันจะขึ้นช่วง
อ๋อเข้าใจแล้ว ทำเป็นใหญ่เป็นหลังคาใหญ่
เย็นๆนะครับคนก็จะ
โจทย์สองชั้นถูกปะแต่ว่า
เอาแหมาหว่าน
ใน แต่ว่าในโฮมสเตย์นั้นอะมีทั้งวัวยืดแล้วก็วัวเล็กวัวอ้วนทุกอย่างใหญ่ทำใหญ่ทีเดียวเลยใช่ไหม
ที่ หน้าอ่าวประจวบเลยนะครับ นั่นคือกองบินนะครับ นี่คืออ่าวประจวบ ซูมมานิดนึงเนี่ย
ต้องดูที่ก่อน
ลากแหมาแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนว่า
ลากแหมาแล้ว
แนวยาวแนวกว้างแนวอะไร ส่วนใหญ่ อ่ะ แนะ แนะอย่างหนึ่งคือ ควรจะเป็นการ rotate ได้ง่ายหรือว่า วัวเล็กอยู่
นะครับลากมาแล้วครับ
วัวดูดนมอยู่
จงลากมา
3-6 เดือน
ได้ไหม
3-6ก็ ไล่เรียงกันไปแบบให้มันคล่องๆ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนพี่ไปคุยแล้วกัน ก็ใช่ถ้า
น่าจะได้มานะครับเห็น โอ้ได้นะครับได้ฮะขาวๆ
พี่ก็คงมีหมดแล้วมั้งผมว่าเราแบบ
นะครับ
เหรอ
ปลากระบอกที่อ่าวประจวบ
ใจเย็นค่อยๆจับทีละจุด แต่แนะนำถ้าเรื่องป้องกันโรคก็คือออฟฟิศอยู่บ้านอยู่ด้านหน้าแล้วก็วัวไปทอดข้างหลังถนน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องการที่วัวที่จะยังไงเคมีการหรืออะไรตรงเนี้ยลองดูก่อนเพราะว่า อันนี้ที่อยากจะบอกคือการจัดการเรื่องของการเลี้ยงวัวก็คือไม่ควรจะ สมมติรถมาจ่ายอาหารหรือรถมารับอาหารอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้2-3 ตัวครับ
ควรจะอยู่ ควรจะไม่ ทางที่รถจากที่ผ่านตรงนี้ไม่ควรจะมาตัดผ่านหน้าโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ ปลากระบอก ได้หลายตัวหนึ่งตัว
เพื่ออาหารอะไรประมาณเนี้ยมันจะดีกว่า
น่าจะไม่ต่ำกว่า3ตัวนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งแบบพวกฝรั่งมาชอบซื้อของบ้างเซฟตี้ก็ คอมเจนชีวภาพ บ่อพัก ไบโอแก๊ส อ๋อ อยู่ทำได้ทำดีเพราะว่ามันก็เรื่องการป้องกันโรคแต่ ไว้ที่หลังไหมอะไรเงี้ยเสริมตอนท้าย Copper sulfate จุลสี ไม่ทำได้นะถือว่ายังไม่ต้องรีบทำแต่ว่าเผื่อที่ไว้สมมติ ไม่ได้ต่อเติมอ่ะมันไม่ได้ทำยากอยู่แล้วบางฟาร์ม
ขายข้างนอกปลาเผา โทษ
กำลังปลดปลาอยู่นะครับนั่นแหละครับได้หลายตัว
ใช่ใช่ บางยาว
แค่ข้างนอกถูกกว่า
นั่นแหละครับ
ๆแต่ว่า
ตอนนี้ฟาร์ม
เขาเรียก
นั่นแหละครับ
ผมเห็นด้วยนะคิดให้เสร็จสับก่อนแล้วก็สร้างทีละอย่าง
ข้างนอก เลย จะขายยังไงวะเนี่ย ใช้ไม่
ใช่
นั่นแหละครับโอ้
ใช้
ควรเป็นอย่างนั้นเพราะหลายฟาร์มเจอปัญหานะมันผลักกันเองหมดเวียนวัวก็เวียนยากการตกการ
ได้หลายตัวครับ 4-5 ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่มาก นั่นแหละครับ
วัวจะต่อ
เก็บใส่แล้ว ใส่แล้วนะครับนั่นนะครับ
ไม่ต้องควรเป็นที่ที่แบบเหล็กก็แบบว่าแนวยาวแนวกว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในหัวพี่อ่ะบ้านที่
โอ้ 5 ตัวเรียบร้อยจบคลิปไปแค่นี้ครับ สำหรับปลากระบอกที่อ่าวประจวบ